สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่สองนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวตึกแฝดนะครับ วันนี้เราจะไปเก็บอ่า landmark ดังในกัวลาลัมเปอร์ สอง จุดนะครับ ที่บอกเลยใครมาเที่ยวมาเลเซียหรือกัวลาลัมเปอร์ถ้าไม่มาจุดนี้ถือว่ามาไม่ถึงนะครับ บอกเลยนะครับ landmark ที่เราจะได้เห็นกันต่อไปนี้ คือยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการที่สุดในมาเลเซียแล้วนะครับทุกคน โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ
เมื่อกี้ซื้อที่ตู้ไม่ได้นะครับ เอาไปขับแบงค์ห้าสิบก็มาซื้อที่ตรงนี้
บริเวณตรงนี้นะครับก็สามารถแลกเงินได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีเงินเศษในการซื้อตั๋วรถไฟที่ตู้นะครับ ส่วนตัวนะครับการเดินทางไปยังตึกแฝดผมเลือกการเดินทางโดยนั่งรถไฟไปนะครับ ราคาอยู่แค่ สองสาม ริงกิตนะครับ ผมเลือกที่จะไปลงบูกิตัง อ้าวทำไมไปลงบูกิตัง ผมขึ้นรถไฟสายสีเขียวนะครับ ตามหลักเขาให้ขึ้นรถไฟสายสีแดงนะ คือขึ้นแค่ ห้า สถานีนะ ถ้าเกิดขึ้นรถไฟสายสีแดงก็เดินอีก ห้าร้อย เมตรก็ถึงตึกแฝดนะครับ ถ้ารถไฟสายสีเขียวลงที่บูกิตังต้องเดินอีกประมาณกิโลนิดๆนะครับ ส่วนตัวผมเลือกที่จะลงบูกิตังนะครับเพื่อนๆ
โอเคครับ ได้หมดแล้วเดี๋ยวเราเดินขึ้นรถไฟตรงนั้นเลยนะ
แตะปะ
อ๋อแตะเราไว้ให้เราแตะออกนะ โอเคเดี๋ยวรอรถไฟก่อนนะครับ
จะดี
ส่วนตัวผมชอบความลำบากนะครับ เดี๋ยวรอบนี้เราก็จะพาครอบครัวเราไปลำบากเหมือนกับเรารอบที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงที่สถานี แอล เอ็ม บี ไอ แทนนะครับ จะไม่ลงที่บูกิบินตังแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็มาถึงสถานี แอล เอ็ม บี ไอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวเราก็จะออกจากรถไฟฟ้ากันนะครับ อย่าลืมพกเหรียญที่เราซื้อจากตู้แดงมานะครับ ที่เราใช้แตะตรงที่สถานีเมื่อกี้ รอบนี้เราต้องเอาเหรียญที่เราแตะจากสถานีเมื่อกี้มาหยอดใส่รูแทนนะครับ แล้วประตูมันก็จะเปิดนะครับเพื่อนๆ
เป็นไงลูก น่ากลัวมากดู <laughs> แบบทางเดินก็ไม่มีพาลูก มาเดินแบบอันตรายมากนะครับ ตามหลักมันสามารถเอ่อมันสามารถนั่งรถไฟไปถึงได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโทรศัพท์ถ่ายนะครับพอดี GoPro มันแบตหมดทุกอันเลยนะ เฮ้ย โอ้ เชี่ย ลีมูซีนโคตรยาวเลยอ่ะ ดูดิ โอ้วาสนา วาสนาใครวะเนี่ย ดูดิ คนเยอะมาก ตรงเนี้ย ตรงนี้คือบูกิตังนะครับ ตรงที่ผมมานะ ปัญหา คืออะไรรู้ป่ะ ผมอ่ะ เปิด Google Map อ่ะ แล้วผมลืมแก้นะ มาเลยทำให้ เรากลับมาที่นี่นะครับ ข้าวโพดเหรอ ฮัลโหล How much this one? Five ห้า ริงกิตอ่ะ เอาไหม อ่า โอเค Can I have uh, this one? Okay sir. โอเคเอาเอาตังค์จ่ายห้อง โอเค thank you อ่า thank you เอาอ่ะ เฮ้ย นี่ป้าเดี๋ยวเราไป ระวังมันร้อนนะลูก คนเยอะมาก ดูดิ Đúng rồi, chơi gì chơi mua sắm. โอ้ แต่ดูดิของคนเยอะมาก เพื่อนๆดูนี่นะ ย่านบูกิตังโอ้โห โอ้โห จะใหญ่ไปไหนวะเนี่ย โคตรใหญ่เลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูราคาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูราคา ราคาเท่าไหร่นะ ขอขอเช็คราคาหน่อยครับ ราคามันเท่าไหร่ อ๋อ ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่า ถึงยี่สิบกว่าถึงสามสิบริงกิตนะครับ ก็ประมาณร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยนะครับ ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะ อันนี้ห้าริงกิตนะ เค็ม เค็มจริงๆนะครับ ใครอยากจะลองก็ลองได้นะ แต่แนะนำแล้วนะว่า อย่านะ มันเค็ม
แล้วก็เดินสวัย อ่ะ ลูกเอาไป ลูกเค็มแทน
น้องสาวบอกไม่ค่อยแย่ ไปอะ <laughs> คือ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆปีโตนัสอ่ะเรามองเห็นจากยอดนะเห็นปะ อ่า แต่เพื่อความไม่ชัวร์นะ เพราะว่าเราเดินมาไกลมาก เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราจะไปเดินไปตรงนี้ใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค
ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่กำลังดูคลิปนี้ก็คงจะตั้งคำถามกับผมว่าทำไมไม่พาลูกขึ้นรถไฟไปทีเดียวไปถึงตึกแฝดเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่านางอายุอายุ สิบสี่ ปีแล้วเนาะอยู่ม สอง แล้วเนาะนางมีเวลาอยู่กับผมอีกแค่ไม่กี่ปีนะครับจากนั้นนางก็ต้องไปใช้ชีวิตของนางเองนะครับช่วงเวลาตรงนี้เราก็อยากจะใช้เวลากับนางให้นานที่สุดนะครับเผื่อวันหนึ่งนางได้กลับมาเที่ยวที่มาเลเซียนางก็จะได้นึกออกว่าเฮ้ยวันนั้นอ่ะพ่อเราพามาเที่ยวที่มาเลเซียเว้ยพาหลงทางแล้วมันก็จะได้มีเรื่องราวให้เป็นความทรงจำสำหรับนางนะครับ
เพื่อนเพื่อนดูดิถึงแล้วเฮ้ยเป็นไงล่ะ ถึงแล้ว เดินมาราวๆสามกิโลได้แล้วเนี่ยเอาจริงๆเดินมาจาก เค แอล Center ก็ได้นะครับเนี่ยถ้าจะหลงทางขนาดนี้อ่ะ ถึงแล้วครับทุกคนดูดิ สวยมาก เว้ยเว้ย เขาบอกว่าถ่ายรูปไหมนะครับแต่เดี๋ยว เราค่อยไปถ่ายถ้าเกิดใครจะถ่ายนะครับถ้าเกิดใครจะถ่ายกับเขาได้นะมาคนเดียวได้นะราคาก็ประมาณสองสามร้อยก็ถือว่าได้รูปก็โอเคนะเราต่อได้นะครับเพราะพ่อมีหลายเจ้ามากนะเมื่อรอบก่อนผมมาผมก็ถ่ายนะครับคือมีหลายเจ้ามากเราก็โอเคไม่ต้องไปคิดมากเรามาคนเดียวไง รอบนี้มีคนถ่ายรูปให้ละ ดูดิเรามาดูมุมนี้นะครับทุกคนเฮ้ยเป็นไงล่ะ สุดยอดไหมล่ะ สวยมาก อันนี้เห็นปะจะมีพวกพี่ๆเขาคอยที่จะแบบถ่ายรูปให้นะเราเสียเงินถ่ายได้นะครับ โอ้โหเพื่อนดูดิ แบบว่าสว่างขนาดไหนอ่ะ สวยมาก ดูดิอ่าเขามีแฟลชใช่ป่ะพอมีแฟลชมีอะไรปุ๊บมันก็ชัดหมดเลยเห็นไหม นู่นก็สวยครับงานแบบอือหือ สุดยอด อ่าประมาณนี้อยู่ที่สิบอ่าริงกิตนะครับถ้าไม่สวยไม่ต้องจ่ายเงินนะครับก็เขามีฟงมีแฟลชเห็นปะมันก็คุ้มกว่านะเดี๋ยวรอให้นาง ถ่าย
ซับเหงื่อก่อน
ทำไงครับ
ร้อนมาก
เพราะว่าเดินมาเหนื่อยมากชีบอกก็ถ่ายให้ใช่ปะเขาจะเคลียร์คนหมดเลยนะครับทุกคนเธอถ่ายก่อนเธอถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ มาดู ดูนางถ่ายนะครับจะเป็นยังไง ก็กำลังถ่ายอยู่นะโทรศัพท์เขาไอ้นี่ จากนั้นเขาก็ จะถ่ายมุมเสยขึ้นไปนะครับ อ่า ยกมือขึ้นชูอ่า อ่าเห็นปะเตรียมท่าเตรียมอะไรอ่าเห็นปะบอกทำไง นี้เขาถ่ายรูปเสร็จนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือกรูปกับพี่เขานะครับ ว่ารูปไหนที่มันโอเคหรือเปล่านะ นี่นะครับ อันนี้พี่เขาก็จะเลือกรูปให้นะครับ ก็ เอ่อ ห้ารูปสามสิบห้าริงกิตนะครับ ทุกคน อ่าให้เลือกนะครับ ทุกคนเห็นไหม ถ้ารูปไหนโอเคเราถึงจะเอานะครับ ถ้าไม่โอเคก็บอกเขาไม่ได้โอเคนะ ครับหลังจากที่เราได้รูปก็จะมีพี่ๆเขามา ส่งไฟล์ที่ส่งไฟล์ผ่าน WhatsApp นะครับ แล้วก็หรือถ้าใช้ iPhone ก็จะโอเคหน่อยนะ ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เราได้รูปมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายที่ครับทุกคน
랑해요 나의 사랑 ฉันรักเธอ ที่รักของฉัน 당신만을 기다려요 ฉันรอแค่เธอ 영원히 함께 할 거예요 เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป 내 곁에 있어줘요 โปรดอยู่ข้างฉันเถอะนะ 내가 곁에 있을게요 ฉันเองก็จะอยู่ข้างๆเธอ 함께 꿈을 꾸며 ฝันไปด้วยกัน กัน
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะ เขาว่าไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลย จะไปถ่ายรูปตรงนั้น ตอนนี้เราอยู่ฝั่งตึกปิโตรนัสใช่ป่ะเพื่อนๆดูนี่นะ อันเนี้ยถนนปิโตรนัสนะครับ ทุกคนถนนตึกแฝดนะ อ่า เราข้ามมา อ่า ไอฝั่งตึกสีส้มตรงเนี้ยนะตรงเนี้ย แล้วก็มองมาตรงนี้นะครับ ทุกคนเพราะฝั่งนี้จะมีจอเห็นปะอ่า เราเดินไปตรงนู้นเลยนะครับ ทุกคน อ่า แล้ว อ่าเห็นปะมันจะมีคนเดินอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะ นี่คืออีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ที่คนเขานิยมมาถ่ายกันมากนะครับ แลนด์มาร์คของอ่ากัวลาลัมเปอร์เหมือนกันนะครับ ทุกคน นี่ ก็หลังจากที่เดินมาจากปิโตรนัสเห็นปะเราก็จะเห็นตรงนี้เองโอ้สวยไหม สวยมาก เห็นปะเนี่ย นี่คืออีกจุดหนึ่งที่แนะนำให้มาถ่ายรูปกันนะครับ ทุกคน คือมันสวยจริงๆเนี่ย
แน่นอนนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวมาเลเซียหรือกัวลาลัมเปอร์นะครับจะไม่พลาดจุด landmark ดัง สอง จุดนี้แน่นอนนะครับก็คือตึกแฝดแล้วก็สะพานชาโลมาตรงนี้นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนได้แวะมาถ่ายรูปเช็คอินกันตรงนี้นะครับบอกเลยว่ายิ่งใหญ่และอลังการมากเลยนะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับ EP สอง ก็ขอตัดจบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่ EP สาม
เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป 내 곁에 있어줘요 โปรดอยู่ข้างฉันเถอะนะ 내가 곁에 있을게요 ฉันเองก็จะอยู่ข้างๆเธอ 함께 꿈을 꾸며ฝันไปด้วยกัน กัน
ก็สำหรับ EP สาม นะเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปที่เกตติ้งนะครับเมืองบนภูเขานะครับที่ตั้งอยู่ในรัฐปะหังประเทศมาเลเซียนะครับห่างจากกัวลาลัมเปอร์แค่หนึ่งชั่วโมงเองนะครับเพื่อนๆเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งบันเทิงครบวงจรเลยนะครับมีทั้งสวนสนุก outdoor indoor นะครับมีทั้งคาสิโนร้านอาหารโรงแรมอะไรต่างๆแม้กระทั่งวัดก็ยังมีเลยนะครับที่อยู่ที่ด้านบนนะครับหลังจากเราเที่ยวเสร็จแล้วเนาะเราก็จะไปที่วัดถ้ำบาตูนะครับเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในถ้ำหินปูนเก่าแก่มีอายุยาวนานถึงสี่ร้อยปีนะครับศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ของชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปขอพรกับพระขันธกุมารกันนะครับเพื่อนๆโอเคถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวฝากติดตามรับชม EP สามเลยนะครับเพื่อนๆ